สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับวิชาโซลาร์เซลล์กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้จะมาสอนออนไลน์ อี พี ที่ สี่สิบหก นะครับ การออกแบบระบบโซลาร์เซลล์ตอนที่สามนะครับผม แก้ก่อนลืม <laughs> ลืมลืมได้ไง แก้หมดแล้วอ่ะโอเค ขลุกขลักนิดนึงนะ การออกแบบระบบโซลาร์เซลล์ตอนที่สามนะครับผมนะ อี พี ที่ สี่สิบหก แล้วนะครับผมนะ ก็เราพูดถึงใน การออกแบบนะระบบโซลาร์เซลล์ในรูปแบบต่างๆนะรวมถึงหัวข้อที่พูดถึงไปเมื่อครั้งที่แล้วก็คือวัตถุประสงค์ของการใช้งานแล้วก็พื้นที่ที่เราใช้งานเนี่ยมีไฟฟ้าถึงไหมนะถ้ามีก็เป็นระบบร่วมแต่ถ้าไม่มีเราก็ต้องใช้ off grid นะหรือจะเป็นไฮบริดก็ได้นะครับผมในวันนี้หัวข้อการอสอนก็คือเรื่องของการคำนวณระบบนะ การคำนวณระบบก็คือข้อนี้เลยนะ การคำนวณระบบเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างเราจะต้อง ใช้อุปกรณ์ตัวไหนแล้วก็หลักการคำนวณเป็นยังไงนะครับผมเรามาดูกันนะครับ นะ เราเอาข้อมูลพื้นฐานก่อนนะเราจะต้อง มีลำดับขั้นตอนการทำนะการคำนวณระบบ off grid นะคำว่าระบบ off grid ก็คือเป็นระบบที่มีอ่าหลักๆเลยก็คือจะต้องมีแบตเตอรี่เก็บพลังงานแล้วก็มีแผงที่ทำหน้าที่ในการผลิตไฟนะแล้วก็มีอุปกรณ์แปลง นะไฟให้เป็นไฟฟ้าบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็แล้วแต่นะแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ควบคุมในการชาร์จแบตเตอรี่นะที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเก็บประจุไฟนะลงแบตนะอันนี้ก็คือหัวข้อ อ่าหัวใจหลักๆนะของระบบ off grid นะที่เราจะต้องศึกษากันนะเราอาจจะไม่ได้พูดในคลิปเดียวจบนะผมจะเอาเป็นท่อนๆนะนะในวันนี้จะมาไล่ลำดับขั้นตอนนะครับผมว่าเราจะทำระบบ off grid ขึ้นมาสักชุดหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีขั้นตอนในการทำยังไงนะครับผม หลายคนหลายท่านเริ่มต้นผิดนะหลายท่านก็มีข้อมูลแจ้งมาแบบนั้นแบบนี้แล้วก็มี โจทย์ตั้งตั้งโจทย์มาแบบนั้นแบบนี้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยสอดคล้องกับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่หรือว่าสิ่งที่ทำอยู่นะที่เห็นบ่อยๆก็คือมีแผงอยู่ สองแผงนะอยากจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแบบนั้นแบบนี้ซึ่งถามว่าถ้าคุณมีแผงอยู่แล้วแต่ว่าคุณมาบอกมาถามนะมาถามว่ามีแผงสี่ร้อยวัตต์อยู่สี่แผงต้องการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเท่านั้นเท่านี้ ช่วยทำระบบให้หน่อยหรือว่า ช่วยคำนวณออกแบบช่วยหาอุปกรณ์ที่ เหมาะสมให้หน่อยหรือว่าช่วยหาอุปกรณ์ที่ ขอราคาถูกนะ เพราะว่าเน้นย้ำเลยว่าเรื่องราคาเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะสำหรับการทำระบบโซลาร์เซลล์เนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่นำมาทำหรือว่าระบบเนี่ยที่เขาทำกันเนี่ยถ้าระบบที่มันมีราคาสูงๆจริงๆเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่ามันสามารถใช้ได้จริงอ่ะง่ายๆว่าใช้ได้จริงตามเงินที่เราจ่ายไปอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเป็นชุดพวกชุดอ่าเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไปถามว่าใช้ได้พวกปั๊มน้ำได้ไหมใช้แอร์ได้ไหมใช้เครื่องเชื่อมได้ไหม ร้อยทั้งร้อยก็บอกว่ามันใช้ไม่ได้หรอกถูกไหมเพราะว่าคือหนึ่งเนี่ยแบตเตอรี่ลูกสองลูกแต่ว่า แผงแค่แผงเดียวนะ charger ตัวเดียวนะแบตสองลูกอินเวอร์เตอร์เขียนอ่ากำลังวัตต์มาแบบ สามพัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์นะจริงๆมันใช้ได้ไหม มันใช้ไม่ได้นะเพราะว่าอะไรคือกำลังการผลิตมันไม่ได้สอดคล้องกับโหลดที่เราใช้นะ ถ้าใช้จริงต้องแบบนี้เลย นะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นลิเธียมทั้งหมดเนี่ยจะดีมากนะ ก็ง่ายๆเลยก็คือเราจะต้อง เอาวิธีการนะแล้วก็ลำดับขั้นตอนแบบนี้ไปใช้นะทำระบบนะหลักๆของ off-grid เลยก็คือหนึ่ง คือจะต้องดูโหลดการใช้งานก่อนนะ จะต้องดูว่าโหลดแต่ละตัวเนี่ยมีกำลังวัตต์เท่าไหร่นะชั่วโมงใช้งานเท่าไหร่นะใช้งานกี่ชั่วโมงและช่วงเวลาที่ใช้งานซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณจะต้องใช้อุปกรณ์และสเปคอุปกรณ์เนี่ยเท่าไหร่นะสวัสดีหลายๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์กันตอนนี้นะครับผมสวัสดีครับพี่สำลิดสำหรับลีสวัสดีพี่ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ พี อัมพรเซอร์วิสนะครับผมแอบย่องๆอยู่หลังห้องละโอ้โห มาหน้าห้องได้แล้วครับ <laughs> นั่งอยู่ข้างหลังบางทีไม่ได้ยินนะอ่ะขำๆกันไปนะ ลำดับขั้นตอนคือหนึ่งคุณจะต้องดูโหลดก่อนนะโหลดที่เราใช้งานเนี่ยว่าแต่ละตัวเนี่ยมีกำลังวัตต์เท่าไหร่นะแล้วก็ชั่วโมงใช้งานแล้วก็ช่วงช่วงเวลาที่ใช้งานเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ จะบอกว่าคุณจะต้องใช้อุปกรณ์ในระบบเนี่ย ยังไงนะใช้สเปคอะไรยังไงเท่าไหร่นะสวัสดีคุณโยธินด้วยนะครับนะ แล้วก็ข้อสองสำคัญเลย ชนิดของโหลดเนี่ยมันมีอุปกรณ์ประเภทกระชากไฟไหม กระชากไฟในที่นี้ก็คืออุปกรณ์ประเภทพวกอ่ามอเตอร์นะตู้เชื่อมก็ใช่ตู้เย็นก็ใช่นะตู้เย็นเนี่ยเห็น nameplate ของกำลังวัตต์เนี่ยเขียนไว้ไม่เยอะหรอกนะ แต่หารู้ไหมว่า มันกระชากไฟนะถ้ายิ่งเป็นตู้เย็นที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอินเวอร์เตอร์ตู้เย็นพวกนี้เขียนว่าแค่ประมาณร้อยกว่าวัตต์หรืออาจจะแค่สองร้อยวัตต์นิดๆเนี่ยแต่แต่มีคนถามว่าเอ๊ะใช้อินเวอร์เตอร์ห้าร้อยวัตต์ทำไมใช้ตู้เย็นไม่ได้ทำไมใช้อินเวอร์เตอร์พันวัตต์ใช้ไม่ได้ในบางกรณีเพราะอะไรมันมีการกระชากไฟครับจะต้องทราบตรงนี้นิดนึงว่า อุปกรณ์ในระบบเนี่ยมีอุปกรณ์ที่กระชากไฟไหมอย่างเช่นพวกมอเตอร์อุปกรณ์ที่มี การกินกำลังไฟสูงๆเนี่ยมีไหมถ้ามีก็ต้องอาจจะต้องทำแยกระบบหรือว่าอาจจะต้องคำนวณให้มีค่าเผื่อ ที่สูงขึ้นไปนะอินเวอร์เตอร์ที่ใช้หรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยจะต้องมี ภาระในการรับการกระชากไฟของโหลดเพิ่มขึ้นมานะก็แล้วแต่ฮะ Step ที่สามหรือข้อสามก็คือเราก็ต้องมาเลือกอุปกรณ์ชนิดของอุปกรณ์ที่เหมาะสมอย่างเช่นอินเวอร์เตอร์นะ ใช้แบบ switching ได้ไหมใช้แบบหม้อแปลงดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้ก็มันก็ต้องย้อนกลับไปที่ข้อสองนะก็คือเรื่องของโหลดที่เราใช้เนี่ยมีกระชากไฟไหมถ้าโหลดมีกระชากไฟอย่างเช่นพวกมอเตอร์เนี่ย เราจะใช้อินเวอร์เตอร์ switching เนี่ยก็คงจะไม่เหมาะนะก็ต้องขยับไปเป็นหม้อแปลงซึ่งจะเป็นหม้อแปลง อี ไอ ที่เป็นหม้อแปลงแกนเหล็กหรือว่าหม้อแปลงทอรอยหรือว่าจะเป็นแบบประกอบเองหรือว่าจะเป็น ยู พี เอส มือสองที่เป็นหม้อแปลงก็ได้นะสวัสดีพี่นิวัฒน์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับนะก็แล้วแต่นะถ้าเป็น งบน้อยนะก็เป็น ยู พี เอส มือสองที่เป็นหม้อแปลงก็ได้นะผมก็ใช้อยู่ตัวนี้นะ ยังใช้ดีอยู่นะ ห้าพัน วี เอ สามพัน วัตต์เต็มตัวนี้ของ Leonic นะหม้อแปลงแน่นๆเลยนะ ตัวนี้นะ ก็สวัสดีพี่หนุ่มนะจ๊ะด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมนะอันนี้ก็คือใน หัวข้อการเลือกอุปกรณ์นะก็คือเราจะต้องเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับ อุปกรณ์ที่เราเราจะนำไปใช้อย่างเช่นโหลดเนี่ยมีการกระชากไฟมอเตอร์เนี่ยเราตัดอินเวอร์เตอร์ที่เป็น switching ออกไปได้เลยนะไปเป็นหม้อแปลงนะจะจะใช้หม้อแปลงทอรอยหรือ อี ไอ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ความเหมาะสมของอ่างบประมาณที่เรามีนะครับผมนะ ก็จะเป็นประกอบเองแบบนี้ก็ได้หรือจะซื้อสำเร็จก็ได้นะ รู้สึกว่าตรงนู้นก็ประกอบประกอบ ไฮโวลต์ก็ประกอบนะ แล้วก็ ยู พี เอส มือสองก็แล้วแต่นะใช้ได้หมดนะ แล้วก็ชนิดของอุปกรณ์นะต่างๆอย่างเช่นแบตเตอรี่นะถ้าเรายังไม่มีทุนทรัพย์ที่จะเล่นแบตเตอรี่ประเภท diff gel หรือว่าลิเธียมเนี่ยไปหาแบตรถมาก็ได้นะฟื้นฟูนะซึ่งการฟื้นฟูเนี่ยมันก็มีหลายท่านที่ทำคลิปเกี่ยวกับการฟื้นฟูลงกลุ่มอยู่หลายๆกลุ่มนะก็ลองไปศึกษาตามกลุ่มต่างๆได้นะครับผมนะก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าเราจะมีพิกัดการใช้งานเนี่ยที่ จำกัดนะถ้าแบตรถยนต์ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะของความจุเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราใช้แบตรถยนต์ในระบบเนี่ยเนี่ยมันก็เลยต้องใช้จำนวนที่เยอะนะถ้าเทียบกับลิเธียมกองนู้นแค่กองเดียวเนี่ยอาจจะแทนที่กับแบตรถยนต์ทั้งกองเนี่ยได้เลยนะได้เลยนะเมื่อเทียบการจ่ายไฟที่เท่าๆกันนะก็แล้วแต่นะงบประมาณแล้วก็ความเหมาะสมแล้วก็ เราก็ต้องดูในเรื่องของการนำไปใช้เลยว่า เราใช้งานแบบไหนโหลดกระชากไฟหรือว่าโหลดต่อเนื่องอะไรยังไงนะประมาณนี้นะรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่น charger อ่า charger เราก็ต้องดูว่าเป็น charger แบบ เอ็ม พี พี ที นะแนะนำเลยว่าถ้ามือใหม่เนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง เอ็ม พี พี ที ราคาถูกเนี่ยตัวนี้ยอดนิยมอีกแล้วนะซูเออร์เหลืองนะหลังๆมาเนี่ยผมเห็นอ่าหลายๆท่านที่เอาข้อมูลของตัวเนี้ยมาแจ้งมาบอกกล่าวกันว่าหลังๆมาเนี่ยล็อตหลังๆมาเนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้นะ เขาจะเซตให้แผ่นใหญ่ๆ อย่างเช่นพวก สามร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์อะไรพวกนี้ลงไปชาร์จ สิบสอง ไม่ได้แล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องของการทำออกมาของผู้ผลิต ว่าเขาอุดช่องโหว่ในการที่ว่าเราจะเซตให้ตัวเนี้ย รับไฟจากแผงใหญ่ๆเนี่ยพวก สามร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์อะไรพวกเนี้ยลงไปชาร์จ สิบสอง เนี่ยไม่ได้แล้ว แต่ตัวเนี้ยผมชาร์จ ยี่สิบสี่เนี่ยใช้แผงแตกๆ สี่ร้อย วัตต์ชาร์จก็ชาร์จได้อยู่ไม่ต้องไปเซตอะไรนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลายท่านที่เล่นระบบ สิบสอง โวลต์นะ นะแล้วเอาแผงใหญ่อย่างพวก สองร้อยห้าสิบ วัตต์ขึ้นไปเนี่ยมาชาร์จเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของ error อาจจะต้องมาเซตอะไรพวกเนี้ยซึ่งรุ่นเก่ามันทำได้นะแต่รุ่นใหม่มารู้สึกว่าจะเซตไม่ได้แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะเห็นหลายๆท่านเขาแจ้งเป็นข้อมูลมานะรวมถึงตั้งกระทู้ถามก็มีนะ รู้สึกจะไม่ได้แล้วนะประมาณนี้นะ ก็ ไปใช้ ตัว charger รุ่นอื่นอย่างเช่นอ่าย่อมๆหน่อยก็พาวนะ สองพัน กว่าบาทนะหรือตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะแต่ต้องมีมีมอนิเตอร์นะราคาก็ใช้ได้อยู่นะ พาวก็ใช้อยู่นะที่จะเห็นเป็น ความนิยมขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้นะหลายๆท่านก็ เริ่มหาเริ่มใช้กันนะตัวนี้ก็ราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะแต่ก็ต้องตั้งค่าเองอะไรเองนะตัว เอ็ม พี พี ที ดี ซี to ดี ซี ก็แล้วแต่นะแล้วก็ตัวเขียวที่เคยรีวิวไป วางอยู่นี่เลย ต่อแช่ไว้ ต่อกับแบตเตอรี่ไว้นะพอดีตรงนี้มืดไม่ได้เปิดไฟ นะผมเอามานะรีวิวนะตัวนี้ก็ต่อแช่ไว้เลี้ยงแบตไว้พอดีแบตไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ไปบริจาคสักทีนะ นะประมาณนี้นะครับผมนะอุปกรณ์อื่นๆนะหลายๆอย่างฮะ ก็ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมแล้วก็ตามกำลังทรัพย์ของเรานะที่มีนะ รวมถึงการคำนวณหาอุปกรณ์หาขนาดต่างๆที่จะต้องใช้นะตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอยกไป อี พี หน้านะเพราะว่าจะต้องใช้พื้นที่กระดานในการเขียนคำนวณแต่ละอย่างแต่ละขั้นตอนนะเราจะ คำนวณให้เห็นเลยว่าการคำนวณแต่ละอย่างแต่ละแต่ละจุดเนี่ย เขาคำนวณยังไงนะเราจะต้องเอา ค่าอะไรมาคำนวณนะแล้วก็ข้อสุดท้ายระบบนะระบบ เราจะทำเป็นระบบ ดี ซี ล้วน ที่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์โดยตรงนะอย่างเช่น สิบสอง โวลต์ชุดนั้นแบตห้าลูกนะ แบตห้าลูกหกลูกนั่นแหละ นะใช้พวกแสงสว่างอย่างเดียวแสงสว่างรอบบ้านอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ใช้สองร้อยยี่สิบโวลต์นะก็ถ้าเป็นระบบที่เป็น ดี ซี ล้วนนะ ดี ซี ล้วนก็คือเราไม่มีอุปกรณ์แปลงไฟนะอินเวอร์เตอร์นะก็คือดึงไฟจากแบตเนี่ยไปใช้เลยนะดึงไฟไปใช้จาก จากแบตเนี่ย ไปใช้หลอดไฟไปใช้พัดลมใช้ทีวีใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่เป็น ดี ซี โดยตรงได้ข้อดีของของระบบ ดี ซี ล้วนก็คือคุณไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออินเวอร์เตอร์ นะเพิ่มแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ระบบที่ต้องมีตัวแปลงเนี่ย ทำไม่ได้ก็คือการสูญเสียในการใช้งานเนี่ยมันน้อยกว่า เนื่องจากว่าไฟ ดี ซี ที่เก็บอยู่ในแบตเตอรี่เนี่ย สามารถดึงไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้า ดี ซี โดยตรงได้เลย ไม่ต้องไปแปลงนะไม่ต้องไปผ่านอุปกรณ์แปลงให้มีการสูญเสียเพิ่มในระบบนะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของระบบที่เป็น ดี ซี ล้วนนะถ้า อุปกรณ์ ดี ซี ที่มีพิกัดกำลังสูงๆ อย่างเช่นพวกปั๊มน้ำ ดี ซี เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปต่อแผงกลางวันโดยตรงมากกว่าที่จะมาดึงแบตเพราะว่าใช้งานผ่านแบตเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่คุ้ม แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมันมี การดึงไฟจากโหลดที่เป็นมอเตอร์เยอะจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมไวนะนะส่วนใหญ่พวกระบบสูบน้ำเนี่ยเขาก็จะใช้ไฟจากแผงโดยตรงเนี่ย ต่อเข้ากับอุปกรณ์มอเตอร์ปั๊มน้ำเลยนะยกเว้นเสียแต่ว่าเราอยากจะใช้นอกเวลาที่มีแดดอย่างเช่น ใช้ในเวลาช่วงเย็นนะที่แดดมันน้อยแล้วก็อาจจะเก็บใส่แบต แล้วก็ใช้ในปริมาณที่จำกัดนะชั่วโมงการทำงานก็ประมาณนี้ก็อยู่ที่ระบบอีกนั่นแหละนะอยู่ที่โจทย์ของท่านนั่นแหละว่าท่านต้องการใช้งานเนี่ย เนี่ยตามข้อหนึ่งเลยก็คือโหลดใช้งานเนี่ยช่วงเวลาไหนกี่วัตต์กี่ชั่วโมงนะก็คือหลักๆเลยประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็นระบบที่มี เอ ซี ถ้าระบบถ้าเป็นระบบที่มี เอ ซี ก็จะก็จะต้องมีอุปกรณ์ แปลงไฟเช่นอินเวอร์เตอร์หรือว่า converter อะไรก็แล้วแต่นะหรือว่าอุปกรณ์แปลงไฟประเภทอื่นนะ ถ้าเป็นระบบที่มีตัวแปลงเราจะต้องมีการเผื่อ อุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะต้องเผื่อแบตเตอรี่ อ่าเพิ่มขึ้นมาอีกเนื่องจากว่าการแปลง ระดับของแรงดันไฟหรือการแปลงไฟฟ้าเนี่ยจะจะมีการสูญเสียนะในระบบของการแปลงขึ้นมาก็คือตัวอินเวอร์เตอร์เองเนี่ย เขาจะบริโภคกระแสส่วนหนึ่งเขาเรียกว่ากระแส standby หลายคนลืมนึกถึงตรงนี้นะครับผมลืมคำนวณตรงนี้ไปเลยนะผมอยากจะบอกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดจุดที่เราพลาดกันมากที่สุดนะจุดที่เราพลาดมากที่สุดก็คือเราลืมนึกถึงว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาต้องการ ไฟ standby ตัวเองด้วยส่วนหนึ่งสังเกตได้ว่าเวลาประกอบอินเวอร์เตอร์เสร็จอินเวอร์เตอร์ประกอบพวกเนี้ยเนี่ย เขาก็จะถามว่า standby เท่าไหร่ standby กี่แอมป์นะหรือไม่ก็กิน standby เยอะไหมอะไรประมาณนี้คำถามพวกนี้จะขึ้นมาเลยว่า พอเราประกอบเสร็จปุ๊บเราเอาคลิปแอมป์จับนะจับสายไฟเข้าแล้วก็ดูว่ากระแสที่ ไหลเนี่ยตอนที่เราเปิดใหม่ๆเนี่ยจะอินเวอร์เตอร์ประกอบก็ช่างอินเวอร์เตอร์สำเร็จรูปก็ช่างหรือแม้กระทั่ง ยู พี เอส ก็ช่างนะ เปิดเครื่องทำงานโดยที่ยังไม่มีการต่อโหลดมันจะกินกระแสส่วนหนึ่งเขาเรียกว่ากระแส standby standby ตัวเองเลี้ยงตัวเองในระบบเพื่อให้ตัวเองพร้อมทำงานนะหลายคนลืมคำนวณตรงนี้นะ และทำให้ระบบที่เราทำเนี่ย ล่ม พอระบบล่มปุ๊บ เขาก็ไปถามกันในกลุ่มหรือว่าไปถามคนที่ทำให้หรือถามพ่อค้าที่ทำให้หรือว่าถามคนติดตั้งเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมผมใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเท่านั้นเท่านี้ตามที่ระบุตามที่แจ้งปรากฏว่าใช้ได้ไม่นานตามที่แจ้งไว้หรือไม่ก็มีปัญหาต่างๆนะแบตหมดไวบ้างหรือว่าชาร์จไม่ทันบ้างอะไรพวกนี้เพราะว่าเราลืมคำนวณเรื่องของกระแส standby นะ ก็ต้องย้อนกลับไปข้อหนึ่งเหมือนเดิมนะ โหลดใช้งานนะเหมือนเดิมนะเพราะว่า เราลืมคิดตรงนี้ไม่ได้นะมันมีกระแส standby ส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาคำนวณนะใน อี พี หน้านะ นะ อี พี ต่อไปนะวันนี้เอาแค่คร่าวๆนะระบบ off-grid เราจะต้องคำนวณแบบไหนยังไงนะเราจะต้องมีลำดับขั้นตอนยังไงเนี่ยตามนี้เลยนะครับผมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ ตามที่ได้แจ้งไว้แล้วนะหลายๆท่านก็ ทำระบบได้แบบดีมากนะของผมก็โคตรดีนะแต่ว่าลกไปนิดนึงนะแต่ถามว่าไฟพอใช้ไหมเหลือไหมโอเคถือว่าใช้ได้เลยนะเหลือแบบล้นๆเลยนะ ใช้ได้แบบไม่อั้นนะ ยิ่งช่วงแดดดีเนี่ยกลางวันเนี่ยมีไฮโวลต์ช่วยนะพอมีไฮโวลต์ช่วยปุ๊บแบตก็ไม่ดึงครับ หรือดึงก็น้อยถ้าช่วงที่แดดหุบก็น้อยนะ ถ้าช่วง หน้าหนาวหรือว่าช่วงที่แดดมาดีๆเนี่ยโอ้โห ไฮโวลต์เนี่ยจ่ายไฟสนุกครับนะเพราะว่าเน้นจะดึงไฟจาก แผงโดยตรงนะก่อนที่จะมาดึงแบตนะสวัสดีพี่สนั่นด้วยนะครับผมอ่ะคอมเมนต์เพิ่งขึ้นนะขอบ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับนะอ่าประมาณนี้นะ อ่ะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะเดี๋ยวคำนวณก็ก็ต้อง เขียนทีละหน่อยนะเขียนทีละนิดเนื่องจากว่ากระดานมีแค่นี้แล้วก็อย่างหนึ่งคือต้อง เน้น ให้เข้าใจจริงๆนะผมต้องเน้นให้เข้าใจจริงๆเพราะว่าวันหนึ่งจะสอนแค่นิดเดียวนะเหมือนวันนี้เหมือนเดิมนะเรามาแค่หัวข้อเดียวเนี่ยเรื่องเดียวแค่นั้นนะ เน้นเน้นว่าเราต้องทำความเข้าใจกับระบบนะให้แบบถ่องแท้จริงๆนะไม่อยากให้แบบหลงทางนะเพราะว่าหลายท่านเนี่ยหลงทางกันนะเยอะ มาถามในกลุ่มก็เยอะ แชทมาก็เยอะ inbox มาก็แยะพอสมควรเลยแหละนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับวันนี้การสอนออนไลน์ อี พี ที่ สี่สิบหก นะการออกแบบระบบโซลาร์เซลล์ตอนที่สามก็จบลงแล้วนะครับผมในครั้งหน้าจะมา คำนวณให้ดูนะว่า ระบบ พื้นฐานที่เราจะทำเนี่ยเอาแค่ระบบ ดี ซี ล้วนก่อนนะ ว่าเราอยากจะใช้อุปกรณ์อะไรนะเราจะต้องใช้อุปกรณ์สเปคยังไงยังไง อ่าก็เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูนะครับผมนะ ผมกำลังเริ่มมาสนใจโซลาร์เซลล์จะต้องทำอะไรบ้างครับพี่สุปกรณ์ถามมาก็ไปศึกษาคลิปผมก่อนนะคลิปช่วงแรกๆเลยนะถ้าเกิดเพิ่งเริ่มมานะสนใจนะถ้าตอนนี้คือผมสอนมาประมาณ สี่สิบหก อี พี รวมวันนี้นะก็คือ สี่สิบหก อี พี เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าอยากดูคลิปย้อนหลังนะก็ตามไปดูได้ในกลุ่มหรือว่าถ้าหาหา คลิปย้อนหลังในกลุ่มไม่เจอไปที่ YouTube Channel เลยครับ วิชาโซล่าร์เซลล์นะ มีครบหมดเลยตั้งแต่ อี พี แรกๆนะ รวมถึงสอนออนไลน์วิชาอิเล็กทรอนิกส์ ตั้งแต่สมัยอยู่กรุงเทพผมก็สอนมาหลายคลิปนะ ไปดูได้นะ คลิปย้อนหลังมีนะ ไล่ดูเลยนะ ถ้าว่างๆก็เปิดดูเลยนะ เน้นสอนวันหนึ่งนิดหน่อยนะ ไม่กี่นาทีนะ นอกจากว่าจะไหลออกทะเลบางทีขึ้นไปเป็นชั่วโมงนะ เพราะว่าหลายๆท่าน ให้คำถามมาช่วงสอนพอดีก็ก็ตอบไปเลยนะ ประมาณนั้นนะ โอเคนะ อย่าลืมนะครับ เรื่องของการคำนวณระบบออฟกริดนะ เราจะต้องมีลำดับขั้นตอนคือหนึ่งเราจะต้องดูโหลดนะ ดูโจทย์นะ ดูโหลดก่อน โจทย์ของการทำก็คือโหลดที่เราจะต้อง ใช้งานนะ เราก็ต้องดูว่า จะใช้งานอะไรนะ เราก็ต้องพิจารณาจากกำลังวัตต์ของโหลด ชั่วโมง แล้วก็ช่วงเวลาที่ใช้นะ เหมือนเราจากจะมีเงินนะ เงินเก็บนะ เราจะต้องทำงานให้มีรายได้เท่าไหร่ จึงจะพอใช้และเหลือเก็บ step เดียวกัน ก็คือเราจะต้องไปหางานทำให้มีรายได้มากกว่ารายจ่ายขึ้นมา และจะต้องมีเหลือเก็บด้วยประมาณนั้นนะ คล้ายๆกันนะ แล้วก็ชนิดของโหลดมีการกระชากไฟไหมก็เหมือนเดิมก็คือเราจะต้องดูว่ามีมอเตอร์เอยมีพวกเครื่องเชื่อมเอยอุปกรณ์ต่างๆที่กินไฟเยอะๆอย่างเช่นพวกอุปกรณ์ทำความร้อนต่างๆเช่นหม้อต้มน้ำอะไรพวกนี้ ก็จะต้องดูเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะต้องมีการเผื่อระบบนะ แล้วก็มาเลือกอุปกรณ์ชนิดอุปกรณ์ชนิดของแบตเตอรี่นะลืมลืมพูดเรื่องชนิดแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยก็มีหลายแบบนะ ตั้งแต่แบตรถยนต์แบต diff gel แบต diff gel นะ deep cycle gel ก็นี่อย่างนี้ รวมถึงลิเธียมตัวนี้มีให้ดูเกือบหมดแล้วก็คือแบตรถยนต์ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าเนี่ยต้องใช้แบบเยอะเลยมหาศาลนะแล้วก็ diff gel ก็มีแค่ไม่เท่าไหร่นะ นี่มีก็ไม่ไม่ไม่กี่สิบลูกเองนะในขณะที่แบตรถยนต์เนี่ยมีประมาณสี่สิบกว่าลูกห้าสิบลูกประมาณนั้นนะแล้วก็ลิเธียมนะลิเธียมมีแค่นี้แล้วก็ชุดนี้ ก็ เลือกชนิดของ อุปกรณ์ให้เหมาะสมนะทั้งหมดเลยนะ อุปกรณ์ประเภทแปลงไฟอุปกรณ์ประเภทเก็บพลังงานอุปกรณ์ประเภทแผง เราจะเลือกกันยังไงนะ คำนวณหาขนาดอุปกรณ์เดี๋ยวขอยกไปคลิปหน้านะเราจะยกตัวอย่างให้ ดูสักหนึ่งตัวอย่างก่อนว่าเราจะทำระบบอะไรก่อนเช่น ดี ซี ล้วนนะ อย่างเช่นพวกชุดนอนนาเอยหรือว่าจะใช้ในบ้านในสวนอะไรพวกนี้เราจะทำเป็นระบบ ดี ซี ล้วน นะคำนวณหาอุปกรณ์ให้ดูก่อนนะแล้วก็ระบบที่ทำก็จะมีทั้ง ดี ซี ล้วนแล้วก็ เอ ซี นะประมาณนี้นะครับผมวันนี้สรุปคร่าวๆนะสวัสดีพี่สหายเบียร์ด้วยนะครับผมขายแบตดีไหมครับนะ พอดีเห็นพี่เขาขายแบต อยู่ในกลุ่มอยู่ใน เฟซก็ค่อนข้างดีเลยแหละแบตพี่เขานะ <laughs> อยากวิ่งไปดูเหมือนกันนะขออนุญาตเอ่ยถึงนิดนึงพอดีเพิ่งเข้าไปดู แบตพี่เขาแบบเยอะมากเลยนะพี่สหายเบียร์ ชื่อยาวมากเลยพี่สหายเบียร์ไม่ทำร้ายใครดื่มไม่เป็นมันทำร้ายคุณโอ้โหสุดยอดจริงนะเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆสมาชิกหน่อยว่าใครเม้นต์อะไรมาบ้างนะพี่หนุ่มนะจ๊ะโอเคแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่สุทธิพงศ์ด้วยมาตอนท้ายคลิปพอดี <laughs> อ่าโอเคครับผมดูไม่ทันตามไม่ทันก็เข้าไปดูในกลุ่มได้นะครับผมผมจะสอนอยู่ ไว้สองกลุ่มนะก็คือกลุ่มโซล่าร์เซลล์เพื่อการใช้งานด้วยตัวคุณเองแล้วก็กลุ่มโซล่าร์เซลล์ทำเองใช้งานจริงรวมถึง YouTube Channel นะครับผมเน้นเน้นย้ำเลยนะถ้าเข้าไปดู นะคลิปย้อนหลังได้นะชื่อช่องวิชาโซล่าร์เซลล์นะชัดๆนะประมาณนี้นะผมสวัสดีคุณคารวาสผู้ใฝ่รู้ด้วยนะครับผมอาจารย์สุดยอดครับขอบคุณครับผมนะ อ่ะ อยากให้สอนต่อไหมเดี๋ยวผมจะต่อสี่สิบเจ็ดเลยถ้าอยากให้สอนต่อกดไลค์มาเยอะๆครับเดี๋ยวผมจะสอนต่อให้เอาแบบ เน้นๆเลยนะออกแบบระบบนะเดี๋ยวจะคำนวณให้ดูนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับผมนะขนาดขนาดเน็ต กระตุกยังฟังชื่อเฟซตัวเองไม่ทันเลยโอ้พี่เน็ตกระตุกไม่รู้ของผมกระตุกหรือเปล่า <laughs> เดือนนี้เล่นไปห้าสิบสามกิกแล้วโอ้โหกดไลค์มารัวๆเลยอ้าวเดี๋ยวผมจะสอน อี พี สี่สิบเจ็ด ต่อเลยนะครับผมเรื่องของอ่าการคำนวณระบบนะพื้นฐานนะเดี๋ยวต้องยกตัวอย่างขึ้นมาสักตัวอย่างหนึ่งเผื่ออาจจะตรงกับ คำถามของใครหลายๆคนนะตอนนี้ก็คือว่าอ่าเราจะใช้อุปกรณ์ เท่าไหร่ยังไงนะผมการใช้โซลาร์เซลล์ต้องชาร์จไปอ่าต้องชาร์จมากกว่าใช้ที่ใช้ไปใช่ครับชาร์จมากกว่าใช้ก็เหมือนกับรายได้รายจ่ายนั่นเองนะรายได้รายจ่ายก็คือเป็นข้อมูลพื้นฐานนะเป็นเรื่องที่เรารู้กันในชีวิตประจำวันว่าถ้าเรามีรายได้เยอะเรามีรายจ่ายที่น้อยเราจะอยู่รอดแต่ถ้ารายจ่ายเยอะกว่ารายได้เราจะไม่รอดแบบนั้นเลยนะ แบตผมหมดครับเสียดายพี่คารวาสผู้ใฝ่รู้แบตแบตหมดนี่คือไงครับใช้จนหมดเกลี้ยงอะไรอย่างนี้เลยเหรอครับอ๋อประมาณนี้เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับผมพอดีช่วงนี้เกิดปัญหาทางสุขภาพนิดหน่อยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาท้องเสีย <laughs> กินผิดนิดหน่อยไม่ได้เลยนะก็เลยต้องหยุดงานไปโดยปริยายนะแต่ว่าพอตอนเย็นก็ช่วงนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็มาสอนต่อนะขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์สดมาสอนสี่สิบเจ็ดต่อเลยนะเรื่องของการคำนวณระบบนะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนกระดานใหม่แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็จะกดเครื่องเลข แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์สดคลิปนี้เกิดเลยนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเสียงทุกสายที่เข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้นะขอปิดการไลฟ์สด อี พี สี่สิบหก ก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมติดตามต่อได้ที่ อี พี สี่สิบเจ็ด นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ